สวัสดีนะคะ เพื่อนๆมาพบมาเจอกันเช่นเคยกับตุ๊กติ๊กแฟนเพจวันนี้เราจะมาทานปลาหมึกย่างนะคะ กับตำถั่วแล้วก็เช่นเคยค่ะขาดไม่ได้คือไข่นะคะ เราต้องทานโปรตีนต้องค่อยๆค่ะ นะคะ เพื่อนๆมาเลยนะครับ มารับประทานด้วยกันครับผม มีอะไรรู้ไหมคะ นี่ ขอประทานอภัยที่ใครไม่ทานด้วยนะคะ ปลาร้าต่อนค่ะ เป็นวิถีของคนอีสานนะคะ เพื่อนๆพ่อแม่พากินพารับประทานจากแต่น้อยๆนะคะ มันก็เหมือนเป็นปลาหมักนี่แหละค่ะเพื่อนมันไม่มีอะไรที่แบบไม่น่ากลัวหรอกเพื่อนมันมีแต่ความอร่อยเท่านั้นแหละ อร่อยและ yummy delicious ค่ะเพื่อน มาครับ เนี่ย วันนี้ทาปากแดงค่ะ ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินค่ะเพื่อน พ่อแม่พากินแต่เล็กแต่น้อยเนาะค่ะเนาะ จะกินตามเพิ่นนะคะ วิถีชีวิตของคนอีสานเพื่อน อร่อยมากเลยนะ ทานหมดกระดูกเลยค่ะ แคลเซียม <laughs> นัวเด้อ ปลาร้าแบบนี้บ่ได้แม่นแบบจะถูกนะเพื่อนกิโลนึงก็80 90 100นะคะ แซ่บแซ่บ นัวนัว กินไปทำหกไปเพื่อนเลย เพื่อเป็นหยังดอก คนเราผิดพลาดอะไรก็ให้อภัยตัวเองเพื่อน แซ่บดิ ปลาหมึกอบเอามันจะแข็งๆนิดนึง แซ่บ อร่อยมากเพื่อนเอ้ย นัวไหม <laughs> มีกี่ตัวเนาะใส่กี่ตัว ตัวเดียวมั้ง ใช้มือรวดค่ะ อร่อย ทานกับผักเพื่อ มันนัวเลยนะเพื่อนเลย <laughs> นี่หางมันเห็นบ่เพื่อน กัดเลยค่ะ มันบ่เป็นหยังดอก ปลาร้าต่อนนะเพื่อน มันก็แค่ปลาหมักเฉยๆ เขาก็หมักใส่เกลือนี่แหละ เวลาเขาดองปลา มันเป็นวิธีถนอมอาหารของคนโบราณโบราณสมัยโบราณแต่ก่อนปลามันเยอะหรืออาจจะกลัวไม่มีอาหารรับประทานนะคะ คนโบราณเขาก็เลยคิดค้นทำยังไงจะเก็บปลาไว้รับประทานได้นานๆ เราว่าคนอีสานเขาก็ถือว่าเขาเก่งนะ คนโบราณสมัยแต่ก่อนนะคะ เพื่อนๆ รู้จักดัดแปลงอาหารนะคะ ย่องเจ้าของเอาเลยเพื่อน ย้อนงามอ่ะ ย้อนกินฉีกตอนปลาร้าเนี่ยแหละค่ะ เลยสวย <laughs> ย่องเอา เว้าเอา ย่องเจ้าของ เราต้องทานโปรตีนด้วยเพื่อน อร่อย อร่อย ตำถั่วแบบเผ็ดมาก ตำไม่เผ็ดมันไม่อร่อยนะเพื่อนนะ ถุงขยะอยู่ไส ขอประทานอภัย นัวเลยเพื่อนเนอะ เค็มๆ เนาะ <laughs> หมูจักแนวแซ่บ ของแซ่บเด้อ แข็ง อบแล้วแข็ง อร่อยมากเพื่อน หมักแต่ตอนปลาร้าเนี่ยแหละค่ะ ของหมักค่ะ มันไม่เป็นไรหรอกเพื่อน มันนัว นัวนัวอร่อยอร่อย แซ่บเด้อ โอ้ยอร่อยเด้ ปลาหมึกแข็งมากเลย ทานแต่ส้มตำถั่วกับ <coughs> ปลาร้าตอนก็อร่อยแล้วนะเพื่อน อร่อยอร่อยเพื่อน ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะเพื่อนนะ มันจะอร่อยมาก ขอประทานอภัยอีกครั้งสำหรับใครที่ไม่รับประทานนะคะ คือวิถีชีวิตของคนอีสานนะคะ เพื่อนๆ ปู่ย่าตายายเพิ่นพารับประทานนะคะ <laughs> พ่อแม่พารับประทานนะคะ นะคะ เพื่อนๆนะ มันจะอร่อยๆจะนัวๆคนเรา อาหารการกินกินหรู มันไม่ได้ประดับ ทางฐานะ <laughs> กินแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ นะคะ กินแค่นี้ก็หรูหราแล้วเพื่อน ปลาหมึกกิโลนึงก็ไม่ได้ถูกๆนะคะ300-400อยู่เด้400อยู่นะ <laughs> ติดใจแต่ตอนปลาร้าเนี่ยแหละเพื่อน ไปครับ โอ้ยลิปสติกจะติดมือ ไม่ได้แล้วสันเนาะ ยันบ่งามยันบ่ขึ้นกล้องเฮ้ย <laughs> โอ้ย มีความสุข ได้กินปลาร้าตอนเพื่อน ถ้าตัวเล็กๆนะเนาะ ยิ่งอร่อย ปลาร้าปลากระดีนะเพื่อน อร่อยมาก มากถึงมาก มากถึงมากที่สุดค่ะ ขอประทานอภัยนะคะ ถ้าทานเผ็ดเราจะเป็นแบบนี้ค่ะ น้ำหูน้ำตาก็จะมานะเพื่อน มีลองกองอยู่นะคะ แก้เผ็ด แซ่บเด้เพื่อนเด้อ อยากให้เพื่อนๆได้ชิมตำบักหุ่งใส่ตอนปลาร้านำเด้อ มันนัว นัวนัวเพื่อน นี่ จีกใส่เลยนี่ แซ่บแท้ เช่นเคยนะคะเพื่อนๆ ปลาหมึกแข็งแข็ง ก็จะขออำพาลาจากเช่นเคยนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่รับชมวิดีโอให้นะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข สมหวังสดชื่นตลอด 365 วันนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังนะคะ จากช่องน้อยๆ ตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะ เพื่อนๆฝากไว้ในอ้อมกอดเช่นเคยนะคะ เลิฟๆค่ะ Love love I love you นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย